วันนี้งานหนักหน่อยครับ เพราะว่าที่รถวิ่งรถดำวิ่งแฉะมาก เราก็เลยทำ ทำถนน ทำทางให้รถวิ่ง รถดำวิ่งจะวิ่งได้ป่ะ จอดรอนะครับ ผมว่า วิ่งไม่ได้ก็ เหนื่อยหน่อย มีแต่น้ำ สงสัย ติดลมตรงไหนก็ดำลงตรงนั้น ติดลมตรงไหนก็ดำลงตรงนั้นก็ไม่เสร็จทักที แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราลุยอย่างเดียว มันเป็นดินเหนียวครับ ไม่ใช่ ดินทรายเนาะเป็นดินเหนียว ถูกน้ำก็ลื่นรถ ขนาดบรรทุกหนัก เจ็ดแปดตันยัง เหนียวมากเลย ทำอะไรไม่ได้เลย คอยดูครับคอยดู คอยดูว่าจะได้ไหม ไม่ได้ก็ต้อง งด ดูดินบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัม รอลุ้นกันนะครับผมรอลุ้นกัน ว่าจะวิ่งได้ไหม ทำเป็นถนนแล้วก็ อันนี้ ให้รถดำวิ่งดู ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม รถมาแล้วรถมาแล้ว